นี่เจ้าไม่รู้จริงๆหรือ ความรักก็คือความรู้สึกลึกซึ้งที่มีต่อคนคนหนึ่ง โดยที่เต็มใจและยอมเสียสละทุกอย่างทุกสิ่งไปเพื่อเขายังไงล่ะ เจ้ายอมเสียสละพลังของเจ้าแทบจะทั้งหมดเพื่อเขา หากไม่ใช่ความรักแล้วจะเป็นสิ่งใดล่ะ ข้ารักฉินหนานเหรอ ข้าไม่เห็นจะรู้เลย ตุบ เกิดอะไรขึ้น ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือว่าเขาถูกกลืนกิน ข้าคิดว่าแม้แต่เจ้าจะฟื้นพลังให้กับเขาแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังไม่อาจจะรอดพ้นจากการถูกกลืนกินได้ ท้ายที่สุดแล้ว วัตถุของพระเจ้าก็พยายามที่จะกลืนกินเขา การปรากฏตัวของมัน แม้แต่จิตวิญญาณของสัญลักษณ์เก้าอักษรก็ยังถูกทำให้เชื่อฟังแล้วก็ อะ ข้าคิดผิดไป เขาไม่ได้ถูกกลืนกิน แต่เป็นการประสานกับวัตถุของพระเจ้า มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ซุ่ม และเลือดของเขา เลือดของเขามันกำลังสร้างขึ้นใหม่ด้วยตัวของมันเอง เขตแดนเซียนเทียนขั้นที่เจ็ด เขตแดนเซียนเทียนขั้นที่แปด เขตแดนเซียนเทียนขั้นที่เก้า เขตแดนเซียนเทียนขั้นที่สิบ ความรู้สึกนี้มันสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหนูนี่มีฐานะในการบ่มเพาะอยู่ขั้นที่หกของเขตแดนเซียนเทียน แต่ไม่กี่อึดใจในฐานะการบ่มเพาะของเขาก็ขึ้นมาถึงครึ่งของเขตแดนจักรพรรดิ และไหนจะยังสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อีก เขาหลอมรวมกับวัตถุของพระเจ้าแล้วอย่างนั้นหรือ นั่นมัน ลำแสงลึกลับสามสาย ตุม ตุม ลำแสงลึกลับห้าสาย ตุม ตุม ลำแสงลึกลับเจ็ดสาย จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาพัฒนาขึ้น แถมยังพัฒนาขึ้นถึงหกขั้นในเวลาแค่หนึ่งลมหายใจเท่านั้น จิตวิญญาณการต่อสู้ของมันคือสิ่งใดกัน หรือว่านี่คือความลับที่ฉินหนานปกปิดไว้มาโดยตลอด เจ้าหญิง ข้าขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยชีวิตของข้าไว้ เจ้ามั่นใจได้เลยว่าหากเจ้าต้องการสิ่งใด ข้าสัญญา ข้าจะนำมันมาให้กับเจ้าให้จงได้ เฮ้อ ดูเหมือนเจ้าจะเริ่มเข้าใจอะไรบ้างแล้วนะ เจ้าหญิง ฉินหนาน เจ้าจงปล่อยมือออกจากนางเดี๋ยวนี้ หรือเจ้าต้องการที่จะสู้กับข้า เจ้าอย่าได้ทะนงตัวให้มากนัก หลังจากที่ประสานเข้ากับวัตถุของพระเจ้า ตอนนี้เจ้าอยู่เพียงครึ่งขั้นของเขตแดนจักรพรรดิเท่านั้น การบดขยี้เจ้าไม่ต่างอะไรกับการบดขยี้มดตัวหนึ่ง เช่นนั้นหรือ อึก นี่มัน นี่มันวิชาเนตรอะไรกัน นี่เจ้ายังอยากที่จะสู้กับข้าอีกหรือไม่ หลังจากที่ดวงตาของจิตวิญญาณการต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ประสานเข้ากับดวงตาซ้ายของเทพแห่งการต่อสู้ ดูเหมือนว่ามันจะไปปลุกความสามารถกำราบของเทพเจ้าแห่งการต่อสู้สินะ หลังจากที่ใช้ความสามารถกำราบทำให้ข้าสามารถยับยั้งพลังของเป้าหมายได้ มันเป็นการสร้างความกลัวโจมตีจิตใจของเขา ทำให้ความตั้งใจต่อสู้ของเป้าหมายลดลง ความสามารถของมันไม่เลวเลย